มองไปทางไหนเนี่ยในวงการ e-sport เราก็จะเห็นแต่ Gamer แข่ง e-sport ลง PC ทั้งนั้นครับ นักกีฬาหลายคนก็ฝึกฝนเล่นเกมเพื่อไปแข่งในรายการ e-sport กันเป็นส่วนใหญ่ครับ ไม่ต้องไปว่าเขาว่าติดเกมอะไรนะครับ เพราะว่านั่นก็คืออุปกรณ์ทำมาหากินของเขาล่ะ แต่เอ๊ะสงสัยกันไหมว่าทำไมเวลาจัดแข่ง e-sport ทีไรเนี่ยมันก็จะเจอแต่คนที่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์กันทั้งนั้นเลย ทำไมไม่มีพวกเครื่องเล่นเกมคอนโซลบ้างล่ะ เพราะว่ารายการแข่งเกมนะครับ พวกแข่งขันต่างประเทศเนี่ย บางรายการเนี่ยเขาก็มีการแข่งขันโดยใช้เครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับ แต่ก็มีให้เห็นยากมากนะ จากที่เราสังเกตมาพักใหญ่ครับ เราก็นั่งมองนั่งคิดหาเหตุผลว่าทำไมการแข่งขันเกม e-sport เนี่ยเขาใช้เครื่องเล่นเกม PC แข่งซะส่วนใหญ่ครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับ เราจะได้ข้อสรุปมาแล้วครับ มีอะไรบ้างครับ ไปชมกันเลย เกม PC มีเกมเพื่อแข่ง e-sport เยอะกว่าเกมคอนโซล จะว่าไปเกมที่สามารถเป็น e-sport ได้เนี่ยต้องเป็นเกมที่เล่นกันได้หลายๆคนครับ จะเล่นในวงแลนหรือว่าจะเล่นกับคนอื่นผ่านอินเทอร์เน็ตก็ยังได้ครับ ในช่วงที่อินเทอร์เน็ตยังไม่บูมเนี่ยการเล่นเกมแบบ multiplayer เล่นได้ผ่านวงแลนเท่านั้นครับ แค่นี้ก็สนุกแล้ว และเมื่อมีการแพ้ชนะครับ มีกลยุทธ์เอาแบบชนะมันก็กลายเป็นกีฬาได้ในที่สุด ซึ่งในต่างประเทศครับได้บรรจุการเล่นเกมแบบ e-sport ว่าเป็นเกมกีฬาจริงๆ มีการซ้อม มีการฟิตร่างกาย มีระเบียบวินัย มีทัศนคติเหมือนกับนักกีฬาเด๊ะๆ และเดี๋ยวนี้ครับ คนที่สนใจในวงการ e-sport เนี่ยสามารถเห็นการเก็บตัวนักกีฬาได้ผ่านทาง social เน็ตเวิร์กได้ง่ายๆครับ แต่บังเอิญครับ เกม multiplayer ส่วนใหญ่เนี่ยดันไปอยู่ใน PC กันหมดครับ และ PC เองก็มีระบบ network ที่เข้มแข็งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับลองมาเทียบคอนโซลในยุคนั้นเนี่ยคือยุคประมาณช่วงยุคเคาน์เตอร์นะก็ตอนนั้นยังเป็น Play 1อยู่นะครับ คือในยุคนั้นเนี่ย มันเล่นได้2คนก็จริงแต่ว่ามันเล่น2คนแบบใช้จอเดียวกันไงมันไม่ได้แบบว่าเป็นวงกว้างอะไรขนาดนั้น คือมันใช้จอร่วมกันนะครับหรือบางคนก็เล่นกัน4คนแต่ว่าใช้จอ1จอครับแล้วส่วนใหญ่ครับมักจะเป็นเกมต่อสู้อย่างพวกเกม Street Fighter หรือพวกเกมแข่งรถมากกว่าครับจะเป็นแข่งรถตามปกติธรรมชาติอย่างพวก Formula 1 หรือจะแข่งรถกวนตีนอย่างพวก Crash Team Racing หรือพวกเกม Chocobo Racing อะไรพวกนี้นี่ก็กวนตีนใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งพวกนี้ครับมันจะใช้จอหนึ่งจอพร้อมกันครับไม่ได้แยกเป็นกิจลักษณะเหมือนพวกเกมใน PC ที่เป็น multiplayer ครับทำให้ดูเหมือนว่าระบบ multiplayer ในเครื่องเล่นเกมคอนโซลยุคก่อนๆเนี่ยเหมือนเป็นระบบเพื่อจัดงานปาร์ตี้เล่นกับเพื่อนๆมากกว่าครับก็ถ้านะจะเทียบในยุคนี้มันก็เหมือนการเอาเกมของ Nintendo Switch เนี่ยมาแปะแล้วก็ให้เพื่อนๆเล่นกันในวงแคบๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มากกว่าครับ ต่อไปครับ สังคม e-sport เนี่ยของ PC เนี่ยมันกว้างมากกว่าคอนโซล งานแข่งขันเกมส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้ PC ทั้งนั้นครับ ถ้าไม่นับที่บูธของ PlayStation นะ ซึ่งแบบว่า เกมของพวก e-sport แทบจะทุกงานเนี่ยเขาจะใช้คอมพิวเตอร์ในการแข่งขันครับ สาเหตุหลักๆ คงเพราะการดูแลเรื่องเมาส์และคีย์บอร์ดเนี่ยทำได้ดีกว่าจอยของเกมคอนโซล ซึ่งการเปิดบูธให้คนมาเล่นเกมคอนโซลเนี่ย ถ้าว่ากันตามตรงๆ ก็ต้องระวังเรื่องจอยที่มีโอกาสหายแน่นอน เพราะว่าจอยของเกมคอนโซลสมัยเนี้ยมันเป็นจอยแบบ เป็นจอยไร้สาย คือนึกจะหยิบก็คือหยิบปุ๊บไปแล้วก็หายไปทันที อันนี้คือต้องระวังมากๆ แต่ บางพวกจอยอย่างพวกแบบ Razer Raiju อะไรเงี้ยก็ซื้อมาได้ เพราะว่ามันเป็นจอยแบบมีสาย คือถอดปุ๊บมันก็เล่นไม่ได้แล้ว เนี่ยอารมณ์ประมาณนี้ครับ ซึ่ง จอยเนี่ย ซึ่งมันเป็นอะไรเขาเรียกว่าจอย wireless เนี่ยมันมีโอกาสหายครับ จอยเนี่ยมันเล็กด้วยมันคุมลำบากไงแตกต่างกับเมาส์และคีย์บอร์ดครับที่มันเป็นสายครับสามารถล็อกไม่ให้เกิดการขโมยได้ ต่อไปครับข่าววงการเกม e-sport ในไทยเนี่ย คงไม่พ้นพวกเกมแบบว่าใน PC แน่นอนครับ สาเหตุหลักๆ ก็เพราะว่านายทุนเจ้าของ การให้บริการเกมออนไลน์ที่เป็น e-sport ในไทยเนี่ยต้องทำอย่างไรให้ได้ไม่ให้เกมที่ตัวเองซื้อลิขสิทธิ์เนี่ยมันขาดทุนครับ สุดท้ายก็จ่ายเงินลงโฆษณาให้กับทางสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะสื่อ social เน็ตเวิร์กหรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์ และแน่นอนครับ เมื่อมีการโปรโมทเกิดขึ้นเนี่ยทำให้ใครๆก็รู้จักกันครับ แล้วคนที่รู้จักก็มาเล่นเกมกันมากขึ้นไงมันก็กลายเป็นพวกสังคมอะไรประมาณนั้น และถ้าพูดกันตรงๆครับ อิทธิพลที่ทำให้วงการเกม e-sport ของ PC เนี่ยกว้างมากกว่าคอนโซลก็คือร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ครับ หรือที่เรียกกันติดปากว่าร้านเกม แม้ว่าธุรกิจร้านเกมในปัจจุบันครับจะซบเซาลงเพราะว่าคนส่วนใหญ่หันไปเล่นเกมมือถือมากขึ้น แต่ Gamer สาย e-sport เนี่ยก็คงต้องการ PC อยู่ครับ เพื่อใช้ในการแข่งขันโดยเฉพาะ และเกม e-sport แบบออนไลน์ที่เปิดให้บริการในไทยเนี่ยมักจะเป็นเกมที่เล่นฟรีอยู่แล้วด้วยครับทำให้เข้าถึงผู้เล่นได้หลากหลายมากกว่า แตกต่างจากคอนโซลครับ ซึ่งเกมแบบ multiplayer เนี่ยส่วนใหญ่เราจะต้องจ่ายค่าบริการเล่นโหมด multiplayer รายเดือนนะครับ นี้จริงๆครับ ก็อย่างพวก PlayStation Plus หรือว่า Xbox Gold ครับ แล้วก็ Nintendo Switch ก็จะมีด้วยแต่ เรียกไม่ถูกว่าเป็นระบบอะไร แต่ว่ามันมีแน่นอนนะ เป็นประจำทุกเดือนครับ คือจ่ายอย่างเงี้ยตลอดตลอดตลอด หรือจะจ่ายรายปีอะไรก็ได้แต่มันก็ต้องเสียตังค์อยู่ดีไง ทำให้มันเหมือนว่าเราไม่ได้เล่นฟรีเลยครับ แต่เป็นข้อดีตรงที่กองพวกผู้เล่นกินเกียนที่เรามักจะเจอกับพวกเกมแบบ free to play ใน PC ได้ดีพอสมควรครับ ต่อไปครับ การติดต่อสื่อสารของ PC เนี่ยทำได้ดีกว่าคอนโซลนะครับ PC เนี่ยสามารถพิมพ์แชทได้พูดผ่านไมค์ได้ ในขณะที่คอนโซลทำได้เพียงพูดผ่านไมค์ แต่เอาจริงๆครับการติดต่อสื่อสารผ่านไมค์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าพิมพ์แชทอยู่ดีนะแบบสำหรับพวกผู้เล่นสายซีเรียสนะ เพียงแต่มารยาทในการสื่อสารด้วยการแชทเนี่ยมัน หลากหลายมากกว่าแบบพูดผ่านไมค์ไง เพราะว่าการพูดผ่านไมค์เนี่ยควรพูดเฉพาะคนในทีมหรือว่าพวกเพื่อนสนิท หากพูดแบบผ่านไมค์แบบสาธารณะครับ มัน จะกลายเป็นการรบกวนผู้อื่นทันที การติดต่อสื่อสารด้วยการพิมพ์เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่เจอห้องแบบห้องรวมครับ ตรงนี้ PC เนี่ยจะได้เปรียบแน่นอนคือใครที่ชอบเล่นคนเดียว แล้วอยากจะเล่นห้องรวม อะไรอย่างนี้ครับนั่นแหละ มันจะได้เปรียบเพราะว่าเรา สั่งคนนู้นคนนี้ให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้คือพูดคุยกับ คนแปลกหน้าที่เราไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน แล้วการพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยมันจะดูมีมารยาทมากกว่าการที่เราพูดผ่านไมค์ อันนี้คือความคิดของผู้เล่นหลายๆคนนะครับ ก็แต่ คือเวลาเราเล่นนะพวกอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราพูดผ่านไมค์ เนี่ยเราต้องระวังแล้วเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาจะติดต่อสื่อสารผ่านทางปาร์ตี้เท่านั้น คือเขาจะไม่ฟังพวกผู้ร่วมทีมคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในวงปาร์ตี้ครับ หากจะพูดกับเพื่อนร่วมทีมที่ไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยมันก็จะไม่ได้ยินครับ การใช้ sense เพื่อให้ทีมชนะเนี่ย มันก็ไม่เท่าการพูดคุยสื่อสารกับคนในทีมเพื่อให้เกิดชัยชนะขึ้นมาได้ แต่ทำไงได้ล่ะครับ ถ้าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยดันเปิดไม่ฟังเพื่อนร่วมทีม น่าคิดนะ ต่อไปครับเมาส์กับคีย์บอร์ดครับคือตัวบังคับเกมที่เหมาะกับ e-sport อย่างแท้จริง การบังคับเชิงลึกของคีย์บอร์ดกับเมาส์เนี่ยทำได้ดีกว่ามากครับ แม้ว่าจอยจะเป็นตัวบังคับที่ได้อรรถรสการเล่นเกมมากกว่า แต่พอเอาเข้าจริงๆครับคีย์บอร์ดกับเมาส์เนี่ยสามารถบังคับในเชิงลึกได้ดีกว่าจอยอย่างไม่ต้องสงสัยครับ โดยเฉพาะเกม FPS ที่ทำการเล่นด้วยเมาส์หรือคีย์บอร์ดก็ทำได้ดีกว่าเล่นด้วยจอยเยอะครับ หรือว่าพวกเกม MOBA ที่ยังนึกไม่ออกเลยว่าการเล่นด้วยจอยเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ แต่คงยกเว้นเกมพารากอนที่เป็นเกม MOBA ที่บังคับไม่เหมือนใครครับ เกมบางเกมเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อเล่นกับคีย์บอร์ดและก็เมาส์เท่านั้นครับ เช่นเกม RTS อย่าง StarCraft ครับ ซึ่งเราก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าถ้าจะใช้จอยเล่นอ่ะ <laughs> มันจะบังคับยังไงกันนะฮะ ก็จบลงแล้วครับสำหรับทำไมการแข่งขันเกม e-sport ส่วนใหญ่มีแต่ใน PC ครับ หากใครมีคำแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถโพสต์ได้ที่ Comment Box ได้เลยครับ ต้องขออภัยที่ทางหายไปนานครับ เพราะว่าติดธุระเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะทำคลิปด้วย ไม่ว่าแบบทำคือมันมีหลายอย่างนะ ตอนนี้กลับมาแล้วครับ ยังไงก็ยังไม่หนีหายไปไหนครับ แม่ได้ Subscribe 30,000 ต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่เข้ามา Subscribe ครับ แล้วก็ผลิตคลิปดีๆเรื่อยๆครับ แล้วก็ในอนาคตครับอาจจะเปลี่ยนแบบรูปแบบรายการนิดนึงนะครับ คนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ